แนวคิดจริงๆเนี่ย เริ่มต้นนี่คิดยังไงเกี่ยวกับ เรื่องเลือกตั้งผู้ว่า หรือว่ามันต้องเชียงใหม่จะต้องหันมาดูแล้วต้องจัดการตนเอง ตรงนี้คิดยังไงประเด็นมีมาพื้นฐานมาจากไหนยังไง
เนาะ จริงๆแล้วเลือกตั้งผู้ว่านี่มันเป็นเรื่องปลายเหตุเนาะ
อือฮึ
เก๊าแต๊ๆนี่ก็เรื่องของ ความสงบสุขความการพัฒนา
ครับ
การพัฒนาจังหวัด
อือฮึ
คุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวเชียงใหม่ ตรงนี้ ปัญหา การบริหารงาน ขณะนี้ก็คือว่า ไม่ว่า งบประมาณ ก็อยู่ส่วนกลาง เรื่องคน ก็ถูก สั่งการจากส่วนกลางนะฮะ ข้าราชการทุกส่วน เรื่องของภาระงาน ก็ถูกกำหนดมาจากส่วนกลาง คือรัฐบาลกลาง เพราะนั้นจะเห็นว่าทุกจังหวัดเนี่ยเอาเชียงใหม่เชียงใหม่ก็คือจังหวัดใหญ่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเชียงใหม่เนี่ย ไม่มีใครที่มีอำนาจตัดสินใจในเชียงใหม่ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่จะต้องส่งไปที่ส่วนกลาง ส่งไปที่กระทรวง ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงเป็นหน้าที่ของอธิบดี จะสั่งการแก้ปัญหาที่เชียงใหม่ ซึ่งผิดกับหลัก ของการกระจายอำนาจอย่างสิ้นเชิง อย่างยกตัวอย่างปัญหาคลองแม่ข่า
อือฮึ
ของเชียงใหม่ คลองแม่ข่านี่ 20-30 ปีเนี่ยใส่เงินอะไรต่างๆเข้าไปเยอะ แต่ปรากฏว่าแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะผู้ว่าปัจจุบันก็ไม่มีอำนาจที่จะทุบโต๊ะแก้ปัญหาของคลองแม่ข่าได้ อันนี้คืออำนาจตรงนี้ก็อยู่ที่ส่วนกลาง สังเกตได้ว่าคลองแม่ข่านี่มีถึง7ส่วนราชการที่ดูแลคลองแม่ข่า เช่น กรมเจ้าท่า กรมชลประทานสำนักงานสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
อยู่คนละกระทรวงนะครับ มันไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาในเชียงใหม่ได้ อันนี้ยกตัวอย่าง ให้เห็นชัดๆเรื่องไฟป่า ที่เป็นปัญหาของชาวเชียงใหม่ภาคเหนือตลอด ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่มีอำนาจจะสั่งการส่วนราชการต่างๆในเชียงใหม่ในจัดการเรื่องไฟป่านี้ได้
อืม
เพราะผู้ว่าราชการก็ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาของอุทยาน ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาของ
ป่าไม้
ป่าไม้ เพราะพวกนี้เขาขึ้นอยู่กับส่วนกลางหมด
อืม
เพราะนั้นก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้ ก็สรุปแล้วว่าที่เราเรียกร้องให้เลือกตั้งผู้ว่านั้นเกิดจากสาเหตุหนึ่งก็คือว่า ผู้บริหารเมืองของเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ ไม่มีอำนาจในการบริหารจัดการสั่งการ ในเชียงใหม่ได้
อืม นี่คือปัจจัยหลักนี่คือประเด็นหลัก
อำนาจบริหารไม่มี อันนี้เรื่องที่หนึ่งเลย
อืมโอเค
อำนาจบริหารไม่มี
ครับ
เรื่องที่สองงบประมาณ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเดี๋ยวนี้ที่แต่งตั้งเนี่ยมีงบประมาณของตนเองไหมไม่มี งบประมาณมันจะอยู่ตามกระทรวงต่างๆเช่นอยู่ที่กระทรวงเกษตรงบประมาณเรื่อง ไฟป่าบ้างงบประมาณเรื่องชลประทานบ้างเรื่องน้ำเรื่องความแห้งแล้งอยู่ที่กระทรวงเกษตร
อืม
การศึกษางบประมาณก็อยู่ที่ไหนอยู่ที่ กระทรวงศึกษาอยู่ที่ผอ.เขต ผ่านกระทรวงมา เรื่องอะไรอีกสิ่งแวดล้อมต่างๆก็งบประมาณมาตามกระทรวงต่างๆถามว่าผู้ว่าจริงๆเนี่ยมีงบประมาณไหมไม่มี
อืม ตรงนี้ก็ไม่มีศักยภาพในการที่จะจัดสรรทรัพยากร เอาไปแก้ไขปัญหา
ถูกต้อง เมื่อไม่มีงบอ่ะนี่เป็นปัจจัยหลักเลยเรื่องงบประมาณในการบริหารนี่เป็นปัจจัยหลักไม่มีงบที่จะไปสั่งการนั่นสั่งการนี้ได้ งบก็แต่ละกระทรวงก็กอดไว้ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ นะ เรื่องที่สามเรื่องภาระงาน ถามว่าผู้ว่าเดี๋ยวนี้ภาระงานที่จะบริหารในจังหวัดเนี่ย จริงๆเนี่ย งานที่เกี่ยวกับบริการสาธารณะเช่น การศึกษา สาธารณสุข จราจร ไฟฟ้าประปาพวกนี้เป็นการบริหารสาธารณะ เพราะนั้นเมื่องานที่เป็นบริการสาธารณะเนี่ยแก่ประชาชนเนี่ยผู้ว่าไม่มีอำนาจในการบริหารงานนี้ เพราะ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นประเด็นที่เราเรียกร้องให้ว่าเอาละ อยากจะให้ส่วนกลางหนึ่งกระจายอำนาจบริหารมาไว้ที่จังหวัด สองเอางบประมาณไว้ที่จังหวัด สามเอาคนราชการต่างๆเนี่ยต้องอยู่ที่จังหวัดขึ้นกับผู้ว่า นี่เป็นปัจจัยบริหารเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้เราเรียกร้องให้ส่วนกลางกระจายมาไว้ที่จังหวัด ทีนี้เมื่อมีงาน มีงบประมาณมีอำนาจบริหารมาอยู่ที่จังหวัดแล้วเอาใครมาบริหาร ถามว่าจะเอาใครมาบริหาร ชาวเชียงใหม่ก็อยากจะคัดเลือกผู้บริหารของตนเองขึ้นมาบริหาร 3-4 เรื่องนี้ อันนี้ก็เป็นที่ไปที่มาว่า เลือกตั้งผู้ว่า จริงๆอยากได้ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อมาบริหารงานบริหารงบประมาณ มาบริหารคนที่เขาจะเอามากระจายอำนาจมาไว้ที่เชียงใหม่ ถ้าอย่างนี้จบเลยครับ
อย่างแล้วที่ห่วงกันมากที่สุดเนี่ย สะท้อนมาเยอะมากยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านไหม นี่คือประเด็นถ้าตรงเนี้ย มีแนวคิดยังไง
กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่ใช่ราชการส่วนภูมิภาคนะ ตรงนี้ต้องชัด กำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่นะ
ท้องที่ ครับ
ท้องที่ เพราะฉะนั้นความจำเป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ในจังหวัดเชียงใหม่ถ้าเราเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่มาจากการแต่งตั้งจริงๆนะ จะสังเกตเห็นว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยภารกิจเขาที่อยู่ เพราะว่าเชียงใหม่ ไม่ได้เหมือนกรุงเทพนะครับ มันยังมีแม่แจ่มอมก๋อยความยากลำบากอะไรต่างๆมีอยู่
มัน
เพราะนั้นเรา
ห่างกันเยอะ
ก็คงกำนันผู้ใหญ่บ้านไว้
ยิ่งกว่า
คงกำนันผู้ใหญ่บ้านไว้
แต่ขึ้นกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เลย
ต้องขึ้นกับผู้ว่านะครับ ต้องขึ้นกับผู้ว่านะครับ วันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอาจจะเห็นว่าท่านขึ้นกับนายอำเภอจริงๆไม่ใช่นะ ส่วนใหญ่เราเคยอย่างนี้แล้ว100 กว่าปี
อือฮึ
กำนันผู้ใหญ่บ้านบางทีเรียกนายอำเภอก็ว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายจริงๆไม่ใช่นะเพียงแต่เป็นผู้กำกับ เพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน นะฮะ
ก็ส่วนหนึ่ง
เมื่อก่อนยิ่งกำนันมาจากเลือกตั้งพี่น้องประชาชนทั้งตำบล
ตำบล อันนั้นยิ่งหนัก
เพราะนั้นอยากฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าท่านไม่ใช่ราชการส่วนภูมิภาคนะ ท่านไม่ใช่นายอำเภอนะ ไม่ใช่ป่าไม้จังหวัดนะอันนี้ยุบแน่ แต่มาขึ้นกับผู้ว่า เชียงใหม่มหานคร
ก็มาดูงานนะครับป่าไม้ก็ดูเรื่องป่าไม้เรื่องอุทยาน ก็ยังใช้กฎหมายอันเดียวกันทั้งประเทศแต่เปลี่ยนคนมาดูแลใช่ไหม
การประเทศ แต่อำนาจต้องอยู่ที่จังหวัด
อ๋อ
อำนาจต้องอยู่ที่จังหวัด
ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเปลี่ยนกฎหมายพรบอุทยานพรบป่าไม้ไม่เปลี่ยนแต่ตรงนั้นจะเปลี่ยนเฉพาะคนที่จะมาดูแลตามกฎหมายหรือว่ามาบริหารตามกฎหมายฉบับนั้นๆ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึง ใช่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 วันนี้เราต้องการอำนาจบังคับบัญชาอยู่ที่ผู้ว่าที่เราจะตั้งมาทั้งหมดสั่งการได้
อย่างนี้ก็ไวสิถ้าประมาณนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ ยังดำเนินการตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เพราะฉะนั้นผู้ว่าก็สั่งมันก็ไวกว่าที่กรุงเทพหรือส่วนกลางสั่งมา
ที่ การบังคับบัญชาจะสั้นการแก้ปัญหาจะเร็ว ตามหลักการจริงๆเนี่ยเวลาปัญหาเกิดที่ไหนเนี่ยคนที่แก้ปัญหาต้องอยู่ใกล้ชิดกับปัญหา
มันก็รวมถึงค่าตอบแทนที่เหมาะสมที่สามารถจะเอาเข้าสภาก็
เราสามารถกำหนดได้
กำหนดได้เฉพาะจังหวัดนั้นเลยหรือเปล่า
ได้
ถ้าออกมารูปแบบนี้
ได้ อันนี้มันยังไม่จะสัมพันธ์กับงบประมาณ
อือฮึ
งบประมาณที่ร่างของพรรคก้าวไกลนะเอาพูดตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ ร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยงบประมาณแต่ละจังหวัดเนี่ยที่เป็นภาษีอากรที่เก็บได้จังหวัดนั้นเนี่ยเราจะส่งส่วนกลางประมาณ50%ส่งไปที่คลังส่วนกลางเก็บไว้ที่จังหวัด50%เชียงใหม่ มีภาษีอากรทุกบาททุกสตางค์เราสำรวจเมื่อ 5-6 ปีก่อนปีหนึ่งก็ประมาณ 120,000 ล้านนะ
รวมถึงแวดใช่ไหมที่พูดตรงนี้
120,000 ล้าน 120,000 ล้านเดี๋ยวนี้เอาไปไหน แล้วก็ส่งกระทรวงการคลังทั้งหมดและเขาก็จัดผ่านกระทรวงต่างๆมาให้เราถามว่าเชียงใหม่รู้ไหมมันมากระทรวงศึกษาธิการกี่บาทมากระทรวงเกษตรไม่ทราบ เพราะนั้นเราขอถ้าเป็นการกระจายงบกระจายอำนาจจริงๆเนี่ย 120,000 ล้านเนี่ยเราขอส่งกรุงเทพ 60,000 เอาไว้ที่เชียงใหม่ 60,000 60,000 นี่ให้ใครบริหารก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เราเลือกมาเนี่ยบริหาร ภายใต้สภานะมันจะมีสภา สภาเหมือนกับสภาอบจอะไรต่างๆแต่อำนาจหน้าที่มันต้องเข้มกว่านี้ เขาเรียกว่าสภาเชียงใหม่มหานคร เหมือนกับกรุงเทพมีสก
สกสคโอเค
แต่เราก็ออกแบบอีกอันหนึ่งว่าลำพังแค่สภานี้ก็คงจะกลุ่มเล็กไป บางทีก็ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งถ้ามีสภาแล้วอยู่กับกลุ่มผู้ว่าหมดนี่ก็ อะไรต่างๆก็อาจจะไม่โปร่งใสอะไรทั้งหลาย เพราะนั้นร่างพรบเชียงใหม่มหานครที่เราทำเมื่อปี56เนี่ยเราจะมีสภาพลเมืองนะ สภาพลเมือง สภาพลเมืองก็คนที่ประกอบอาชีพ ทุกส่วนในเชียงใหม่ประกอบกันเป็นสภาพลเมืองอันนี้ก็คอยตรวจสอบการทำงานของผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ก็เหมือน
เช็คอีกทีหนึ่ง
เป็นสภาล่างสภาบนคล้ายๆประมาณนั้นแต่เป็นรวมเอามาอีกชุดหนึ่งซึ่งจะคอย
อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง เหมือนกับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมระดับชาติ แต่จะให้บทบาทไปอีกอย่างเช่นสภาพลเมืองของเชียงใหม่ก็ประกอบด้วยมาจากสื่อ มาจากครูมาจากพี่น้องเกษตรเกษตรก็มีหลายสาขาเรื่องปศุสัตว์บ้างเรื่องลำไยเรื่องอะไรต่างๆมา ก็รวมเป็นสภาพลเมืองคอยตรวจสอบการทำงานของผู้ว่า กับ สมาชิกสภาอีกทอด
ก็ดูแล้วก็เหมือนว่ากฎหมายทุกฉบับที่มีอยู่ในจังหวัดอื่นๆที่ยังดำเนินการเพื่อบริการประชาชนเนี่ยก็ยังอยู่ทั้งครบทุกฉบับ
ดูเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนแค่เปลี่ยนคนมาเล่น เช่นเปลี่ยนคนมาบริหาร
แก้ กฎหมาย แก้บางประเด็นให้ขึ้นกับ
อืม
เชียงใหม่ นคร แต่โอกาสต่อไปกฎหมายพวกนี้ถ้าไปสักระยะหนึ่งคงจะมีการแก้ไขให้มันเหมาะสมกับแต่ละจังหวัด
ก็ส่วนหนึ่ง ก็ออกเป็นข้อบัญญัติของจังหวัดนั้นๆแต่นั่นก็ไปอีกก้าวหนึ่ง
ก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งอีกก้าวหนึ่ง
มันต้องใช้เวลา ตอนนี้จะเริ่มยังไงครับในส่วนของ ชุดกลุ่มเรียกร้องนี่จะทำงานกันยังไงต่อหรือว่าจะเริ่มกันเมื่อไหร่ยังไงและจะเดินไปไหน
เชียงใหม่เราเชียงใหม่ตั้งแต่ ผมในส่วนตัวผมเนี่ยที่ติดตามสถานการณ์เรื่องนี้มา มันเริ่มตั้งแต่ปี 2535 นะ จำได้ดีท่านอาจารย์ธเนศเจริญเมือง ได้เขียนตำรับตำราเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมาเยอะมาก ทีนี้ ปี5556มันก็เกิดโครงการเชียงใหม่จัดการตนเอง พวกอาจารย์ชำนาญจันเรืองพวกอาจารย์ชัชวาลท่านสวิงตันอูดอะไรต่างๆพวกนี้เป็นกลุ่มที่เรียกร้อง ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า จนยกร่างพรบเชียงใหม่มหานครที่ยื่นต่อสภาปี56แต่ก็ปฏิวัติเลย พวกเราก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะพบปะพูดคุยกันตลอด แต่มาชัดอีกครั้งหนึ่งก็ตอนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเมื่อพฤษภา65พฤษภา65เขาเลือกผู้ว่ากรุงเทพ
ครับ
เชียงใหม่แล้วก็จัดกิจกรรมกันภายใต้โครงการภาคีเครือข่ายรณรงค์เลือกตั้งผู้ว่าเชียงใหม่ซึ่งผมเป็นเลขาธิการอยู่ด้วย ดร.ธเนศเป็นประธาน เราทำเฉพาะกิจ คู่ขนานกับเลือกตั้ง ผู้ว่ากรุงเทพ มีการเปิดเวทีเชิญพรรคการเมืองมาพูด มีการ ลงความเห็นกันว่าชาวเชียงใหม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งผู้ว่าไหม หลังจากผู้ว่ากรุงเทพได้ท่านผู้ว่าชัชชาติ เชียงใหม่เราก็หยุดกิจกรรมอันนี้ ก็เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง
สส
สส เพราะวันนี้มัน สถานการณ์มันเอื้ออำนวยสุดๆละ ยิ่งถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลด้วยนะ
ครับ
กับเพื่อไทยนะเพื่อไทยก็เห็นด้วยนะเลือกตั้งผู้ว่าแต่เพื่อไทยนี่จะเอาจังหวัดที่พร้อมก่อน ก็เชียงใหม่นี่แหละพร้อมที่สุด เนาะรองจากกรุงเทพอยู่แล้ว